สวัสดีครับปัจจุบันตื่นแล้ววันนี้ กูจะตื่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานเก็บขี้หลายไปปีนภูเล่น
ธุระ
ไปหาปีนภูเล่นเมื่อวานครับโอ้ โอ้ เอาเฮ็ดอิหยังเนาะทั้งข้าง
อุ้ย
แต่ง
อย่าเพิ่งเอากล่องมา
เพิ่นจะเพิ่งเอากล้องมาเพิ่นว่าเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
ทาครีมอยู่
จะเพิ่งเอากล้องมาบัดนะปลาโตอยู่ตอนนี้ จะเบิ่งมาเอาเจ้าปลาโตอยู่
ถ่ายบ่เบิ่ง
<laughs> ใครไปลืมกดติดตามกด Subscribe ครับช่องโจ้โลกจำครับคลิปม่วนๆครับ จากนั้นก็เดินทางออกครับไปหากินข้าวแม่แล้วก็ ไปหาเที่ยว
เบิ่งบรรยากาศข้างนอก
หาบรรยากาศข้างนอกครับตอนนี้ทะเลเตือนอยู่ เก๋ไกลกับปลาโตอยู่ครับตอนนี้ ไปหาไปเบิ่งก่อนจะข้าวแล้วครับเนาะ เนี่ยปลาโตอยู่
มันหยังหนาโซด มันหยังโต
นี่เพิ่นว่า
มันมีแนวถ่ายติ อึดแต่บอกอึดแนวถ่ายสุดติ เดี๋ยวเขากลัวไปคิดว่ากูเป็นทับทิมกรอบ น้องเองทับทิมกรอบไง นั่นหยัง คือบ่เว้า ถ่ายเฮ็ดหยัง โบกกันแดดอยู่นี่ แต่ละมื้อนี่ชีวิตนี่พอแต่ดกแต่แดด กลับบ้านไปก็สิได้ไปตากข้าว อยู่นี่ก็สิเป็นคนหนูแน่ แต่ว่ากลับไปบ้านนี่แบกกระสอบข้าวขึ้นเล้า เพราะว่าฉันใหญ่แล้วนะ
ถ้าคิมถึงหยมมันจะแตก
เอาผู้ใดมา
มึงเห็นว่าโทรศัพท์กูสั่น
เอากระถูแห้งๆบ่ถูแห้งมันก็บ่เข้านะ
ถ้าคิมหางเหมือนบักรุ่นเตียงสั่น มึงก็งัด
เป็นบ่เป๊ะบ่ล่ะ
ใส่หันมากันบัดนี้ เออโอ้ มองขอบตามันจะเตะดีเลย
นอนน้อยแต่นอนนะ
ที่ว่านอนหน่อยแต่เบิดมือวะ
แต่ย้อนถามมันก็จะแตกเหล่านั่นนะเสียสิมา
นี่ครับเอ้าโอ้ยลืมมาบ่ได้ใส่กางเกง <laughs> ครับเจ้านายเขาก็พากันออกเดินทางโอ้ยพี่น้องเอ้ยพวกเจ้าพากันอยู่ไสนี่
คอมเมนต์มาเล่นน้ำกันเด้อ
คอมเมนต์มาเล่นนำกันนะครับได้เคยพยายามมาเที่ยวโอ้ตอนจังหวัดเลยนี่หม่องเที่ยวหลายอีหลีครับ
อย่าเพิ่งห่างหาย บางคนอะ
มีแต่หม่องภูหม่องอันนั้นนี่ตอนเราจะไปหยังฮะ
ไปเชียงคาน
เชียงคานว่าซั่นล่ะบ่เคยไปเชียงคานว่าล่ะเพิ่นว่าอยาก
เห็นไหมมันตั๋วข่อยมาเป็นปีแล้วพอมาฮอดอีหลีอีกน้อยๆมันก็สิพาไปบ่ถ้าเบิ่งเด้อ
พาไปเชียงคาน <laughs> จากนี้ไปเชียงคานจักกิโลนี่40ติ
อืม
อ่านเบิ่งป้ายครับ40กิโลถึงเชียงคานว่าซั่นเพิ่นว่า
สิบ่พาไปมันตาย
มันว่าบ่พาไปตายพะนะอยากไปคักหลายครับพี่น้องเอ้ยเชียงคาน จักสิว่าจั่งใด เบิ่งกำลังแต่งหน้าเป็นไหมโอ้ยปวดหลัง เบิ่งโอ้ย
เอาบ่ทันได้เขียนคิ้ว
ขนาดเขาเขียนคิวได้ไง ใส่เบิ่งขนาดเร็ว
นี่ชอบ
นมอารมณ์ดีเด้อนั่น เป็นหยังคือว่านมอารมณ์ดีว่าติมีแต่หัว <laughs> นมอารมณ์ดีครับมีแต่หัวเด้อเพิ่นว่า โอ้ คร้านอาบน้ำเด้พี่น้องอาบน้ำได้หนาวยามนั้น
โอ้ยมันมีน้ำอุ่นอยู่ที่มันบ้าบอมาแตกเลย ที่ห้องบอกว่ามึงอาบน้ำเย็น
อาบน้ำเย็นน่ะ
<laughs> ปึกอีเดียว
ต้องเปิดน้ำอุ่นเนาะ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกเปิดหน้าต่างออกมาก็จะเห็นแบบว่า เห็นเป็นภูเขาไหม พู้นภูเขาที่มีแต่หมอกก็เลยว่าข้างนอกก็ได้ ก็เลยไปเห็นหมู่ภูเขาภูหยัง
หมอยังค่ะ อ๋อโม่เหรอ
ทางนี้ก็สิไปแต่งตัวอีก เก๋หันหน้ากันนะ แล้วไป
อืม
ป๊าดเปิดแสงแดดเข้าแม่กลัวแวมไพร์ เฮ็ดการแต่งตัวเพิ่นเบิ่งกันหน่อยเร็ว
อืมบอนี้
เร็วๆสิมาหนีเฮ็ดหยังกูยืนอยู่นี่
อืม
อ้วนน่ะ
เบิ่งเครื่องแต่งหน้าก็เก่าหมดแล้วล่ะ
<laughs> เก็บได้หม้องงานศพด้วยนั่น <laughs>
เอาก็ซื้อตั้งแต่ตอนสอนอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวจำบ่ได้ติ
เก็บได้ตอนงานศพซั่นดอก
เก็บได้บ่ยังถูก ก็ซาตายไป อายเอาของ
อายให้สแต็กหยัง บ่ได้ขี่แต่ส่งปิดจักบาทนำ โอ้ยมาเด้อครับเด้อมาเล่นเมืองเลยครับบรรยากาศดีหนาวพร้อม แต่ว่าฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องเลยจักหน่อยว่าบ่รู้ภาษาหยังครับคล้ายๆคือจั่งออกผู้ไทยแหน่ ออกเป็นภาษาบ่ชอบจั่งซี้นะเว้า บางเทื่อก็แปลให้ผมฟังแหน่ครับจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยเว้าอีสานครับเพิ่นเว้าเขาเจ้าเว้าอีสานได้อยู่แต่ว่าเว้าอีสานจ๋านะ โอ้ยเว้าแล้วก็อยากนอนอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นอนพักจักบาทก่อน มาเด้อครับมานอนข้างผมแหน่ มานอนนำกันเด้อบัดทีนี้
โอ้คนเดียวกับเป็น
เว้าผู้เดียวแหล้วเดี๋ยวกับผู้ใด
ก็กู
ถ้าได้ไปไสเนาะเอ้าก็เว้าผู้เดียวก่อนตั่ว ถ้าเว้านำมึงมึงก็ปล่อยกูปอบนี่ อย่ามาแท้แข็งอันนั้นอันนี้อยู่
ก็เบิ่งเขาบ่ทันได้งามเนาะ
ได้บัดนี้
สิมาหน้าสดบ่ได้เด้ เมื่อไหร่ผัวจะพาไปทำคางเนี่ย ป้อนใครได้บ้างเนี่ย
เฮ็ดคาง
เออ
เฮ็ดหยัง
ก็เขาอยากเฮ็ดแหม
โอ้
เจ้าของบ่เข้าใจดอก
เฮ็ดคางปึ๊บก็สิหน้าตาคือยายปัดเด้บัดนี้ อีหลีคือกันเลยแต่ตอนนี้มันก็คล้ายๆกันอยู่
เท่ากับเป็นก็สิลดหุ่นบัดนี้ลดหุ่นแล้วก็ไปฉีดโบท็อกซ์
คือมาหาว่าทั้ง
ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็ไปเฮ็ดนม
แผ่นทั้งหลังเพิ่นว่าซั่นใหญ่เคิกเลิกอยู่
<laughs> เขาวันพันนั้นเลยเดียว
เอ้าบ่เบิ่งในรูปติ
เห็นอยู่เขารับบ่ได้55ปานนะพี่น้องน้ำหนักไง
สแต็กก็ซั่นกูว่างูเหลือมอิ่มหมา
ให้มันขี้ร้ายแต่กูนี่ล่ะ
มันก็แม่นตั่ว
ก็เจ้าของมายามอัน ยามกินกินนั่น กิโลเจ้าของงามเจ้าของว่าของงามเนาะเขาก็กิน
เอ้ายามกูอยากนอนนำกูก็เว้าจั่งซั้นล่ะ
บักขางมึงเอ้ย บัดนี้พ่อเฮาสิลดจั่งซี้ก็หาแนวแม่เฮากิน กลิ่นอ่างเราเอาไปใส่หน้าพัดลมให้มันหอมแล้วกูก็อดบ่ได้
ผู้หญิงนี่ยากเนาะครับชีวิตผู้หญิงนี่เนาะ ตื่นขึ้นมาก็แต่งหน้าอันนั้นอันนี้เครื่องสำอางเต็มกระเป๋า
ยากหยัง เอ้ยมื้อเขาเฮ็ดมื้อเขาแต่งมันบ่มีไผผู้ใดเป๊ะซุมื้อดอกน่า
โอ้ ย อย่ามาหาเว้าเลยเถาะ
มื้อเฮ็ดเวียกเขาก็บ่แต่งดอก
แต่งซุมื้อเลยมาหาเว้าหลาย
ก็แต่งซุมื้อเดะบ่ได้เขียนคิ้วก็บ่กล้าไปไสแล้วเนาะ
นั่นคือว่าเขาบ่ได้แต่งซุมื้อดอกนั่นเว้ากลับไปกลับมาขึ้นศาลนี่ตายก่อนหมู่
แต่งหยังเขียนคิ้วมันบ่เอิ้นถือว่าแต่งหน้าเดะ
มึงขึ้นศาลน่ะตายก่อนหมู่มึงเข้าใจบ่เว้ากลับหน้ากลับหลัง
ศาลให้การวกวนติ
เด้อ
บ่มีประโยชน์ต่อชั้นศาล
มีประโยชน์ดอก
นี่ความสามารถพิเศษเด้ปัดขนตายามขี่รถก็ได้เดะยามผัวขับรถนี่ปัดขนตาปั๊บๆพู้นแหล้ว
<laughs> เอานี่แหละครับ ก่อนที่ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก็กับ อยู่ในห้องก่อนนะบรรยากาศห้องของเรา
อยู่ดีสำบายอยู่นำอ้ายเพิ่นก็บอก FC ตัว
อยู่ดีสบายครับช่วงนี้ครับมาเที่ยวเล่นกับไอ้หยังก็ อ่ะลืมซื้อ
ไอ้แฮก
มันจะเรียกว่าไอ้พี่แฮกว่าซั่นครับ มันอยู่นำเพิ่นทั้งคืนเนี่ยกูตั้งจำลืมซื้อ
เออเจ้าของมักเป็นคนมักลืมชื่อคน
คนตอนลางเที่ยเพิ่นสิได้เครียดญ้อนกูลืมชื่อนี่แหละ
จำได้แต่หน้า
<laughs> ครับผมส่งโจ้โลกจำก็เก็บบรรยากาศตอนเช้าไว้ส่ำนี้แหละครับอยู่เตียงนอนแหน่จักหน่อยนะ ว่าสิเฮ็ดการบ้านให้เบิ่งก็บ่เฮ็ดดอกย้านคนนั่น เห็น
ไลฟ์สดติล่ะสตรีมสดติล่ะ
เขาเว้านำหลาย
กล้าให้เพิ่นเห็นบ่ล่ะ
<laughs> สตรีมสดสีกันเนี่ย
เออ
<laughs> เว้าไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเว้าไปแล้วก็ม่วนแล้วก็หัวไปเทื่อทิพย์ทั่วแดนนั่นแหละครับผม ครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องโจ้โลกจำนำครับนี่กับบรรยากาศครับ เก๋ไก๋ไร้สมองครับ
อุ๊ยอ้วนอีหลีว่ะ
อยู่กับเก๋ไก๋ไร้สมองก็จะเริ่มกดติดตามช่องโจ้โลกจำนะครับขอมาม่วนคลิปนำกันครับตอนนี้เราก็สิแบบไปอาบน้ำแต่งตัวรอๆจังสิไปถ่ายคลิปข้างนอกครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย